ป่าเกิดขึ้นหลายจุดนะฮะซึ่งล่าสุดนะฮะชุดปฏิบัติการดับไฟป่ากรมทหารราบที่เจ็ดครับเขาร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่เลาแม่แสครับและหน่วยจัดการต้นน้ำทุ่งจอนะครับเข้าไปดับไฟป่าที่เกิดขึ้นไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นตรงสันดอยม่อนเลี่ยมครับหมู่ห้าตำบลป่าแป๋ที่แม่แตงเชียงใหม่นะครับชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นคนแจ้งไปเองนะบอกว่ามีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากบริเวณสันเขาดังกล่าวนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าไปคุมไฟป่าที่เกิดขึ้นใช้เครื่องเป่าลมทำแนวกันไฟไปก่อนนะครับป้องกันไม่ให้ลุกลามเข้าไปยังป่าข้างเคียงโดยทางกรมทหารราบที่เจ็ดครับสนับสนุนภารกิจของศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามแล้วก็ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจัดชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่าอยู่ที่อำเภอพร้าวเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยกรณีฉุกเฉินอัคคีภัยไฟป่านะครับมาตั้งแต่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาและทางหน่วยเนี่ยก็จะจัดกำลังพลประจำอยู่ในพื้นที่จนกว่าไฟป่าจะคลี่คลายนะครับอันนี้คือที่อำเภอพร้าวนะครับท่านผู้ชมฮะ อีกจุดหนึ่ง